สวัสดีครับวันนี้ผมจะมากินมาม่ารสชีสกันนะครับนี่ มาม่ารสชีส ซองมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันก็เหมือนเดิมนะครับอันนี้เหมือนเดิม นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมากินกันเลย เดี๋ยวเราใส่อันนี้ด้วยนะครับ แกะไม่ออกนะครับขอโทษนะ
ปลาไม่หมดแล้ว
มีดของมีคมนะครับ
เออเรารอเล่น
นี่นะครับ ใส่ให้ดูเลย ช้อนส้อมบังใช่ไหมครับ นี่ครับเห็นไหมครับ
นี่ซื้อซื้อเบียร์จริงจังมา อร่อยแต่เรากินไปหมดแล้ว
เบาๆหน่อยดิ ขออภัยเสียงด้วยนะครับถ้าใครได้ยินนะครับ อ๋อตรงนี้ นี่ครับ มือเปิดอะไร เหมือนเลือดไหลเลย
มันมันวันนี้มันเกิดพี่ต้าเหรอ
นี่ผงชีสก็จะเป็นแบบ แบบนี้ครับ เหลืองๆอ่ะนี่ครับ
อ๋อ ไปอยู่คนเดียวว่างั้น
ยังครับ เลย เราเราจะทำคลิปเฉพาะเสาอย่างเสา เสาอย่างเดียวนะครับ
แล้วแกไม่เล่นคอมเหรอ
มาชิมกันเลยเปล่าๆอืม
เล่นเหมือนกันเลยก็เล่นเดี๋ยวนี้เราไปคน
ชีสอร่อยจริง
เนี่ย
คนกันไปเลยนะครับ
คอมไอ้สัส
ก็ไปเสียงนะครับเบาๆหน่อยดิซูมอ่ะ โอ้แดงแจ๊ด
เนี่ยโดนฉีดยาจากตัวเนี่ย เฮ้ยก็ มันมันมีอดีตมันมีตอนนั้นแหละเราเราไปฉีดยาแล้วเราด่าหมอ
อืม
อืมหายเฟซเลย
กลัวมาก
ไอ้เหี้ยไอ้หมอเหี้ยเนี่ย
นี่ครับ
หมอหมอหลายคนล็อกตัวเราไม่อยู่ตอนเด็กๆอ่ะ หมอบอกไม่เป็นไรนะคะ เฟซ
เดี๋ยวเราไปชิมกันก่อนเลยนะครับขอขอหยิบน้ำก่อนนะครับนะครับ
ไม่กด หมดแล้ว แล้วเฟซมันอยู่คนละห้องกับเราใช่ปะแม่งได้ยินเสียงเราไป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 ยันห้องไอ้เฟซอะ
อย่าลืมซื้อเสื้อไปนาแล้วด้วยนะครับอย่าลืมนะครับเสื้อปลายนา เดี๋ยวเรา
ไม่รู้อะ
ชิมกันเลยนะครับ
มึงกลัว
กลัวจังเลย
ก็เลยกลัวตั้งแต่วันนั้นเลย
อืม
ของเรา ของเราอะฉีดครบหมดแล้วตั้งแต่
สำหรับคนที่ชอบกินชีสก็อร่อยนะ
ตั้งตั้งแต่สามสิบขวบมาครบหมดแล้ว
อร่อย แต่คนที่ไม่ชอบกินชีสมันก็จะเลี่ยนๆนะ แต่ผมก็ชอบนิดนึงครับ มันก็เผ็ดนะครับ
ไปไม่เป็นไร
ก็เผ็ดอยู่นะครับ แต่มันก็อร่อยดี แต่ชีส
ทำไมวะ คนสวยก็อย่างนี้แหละ
ครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
ดูแล้ว
ขอตัวไปกินมาม่าเกาหลีก่อนนะครับ